กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีแฟนๆ Free Fire แล้วก็แฟนๆ FC ช่องหัวปัวด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะครับผมเนื่องจากช่อง HuwFu นะครับมีคนติดตามครบ 5,000 คนแล้วครับตบมือ ตบมือครับ ตบมือนะครับวันนี้ก็มาแจกเพชรแจกของให้กับ FC ให้กับ support นะครับผมซึ่งแหม่ก็พวกเราก็อุตส่าห์ใจดีกดสมัครสมาชิกช่องกดติดตามช่องนี้จนครบ 5,000 Subscriber นะครับขอบคุณจริงๆนะครับซึ่งวันนี้ นะฮะพี่ก็จะมาแจกของชิ้นนี้เลย นี่เลยครับผมนะฮะอยากได้ป่ะนี่เลยครับของที่พี่จะให้พวกเรานะครับแล้วเฮ้ยเดี๋ยวล้อมาโผล่มาจากไหน นี่เลยครับรถมอไซค์เชดเค ดิฟกาแล็กซี่ฮะโคตรเท่บอกเลยนี่เป็นไง อยากได้เปล่า อยากได้ไหม นี่นะฮะแจกไอ้นี้ไม่พอครับผม แจกเพชรไปให้ด้วย310เพชรด้วยครับผม ตบมือ นะฮะได้เพชรไป310เพชรแล้วก็รถมอไซค์อีก1คันนะครับผม ใครที่อยากได้นะครับผมกติกาง่ายนิดเดียวกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับไปคอมเมนต์ชื่อ UID ของเรานะฮะต่อท้ายด้วย FC HuwFu หรือจะพิมพ์อะไรก็ได้แล้วแต่นะครับผม แล้ววันพรุ่งนี้นะครับพี่จะสุ่มรางวัลให้กับคนที่พิมพ์อะไรนะเลข UID นะฮะด้านล่างในคลิปนี้ support ก็สามารถร่วมกิจกรรมได้นะครับผมใครที่สมัครสมาชิกช่องก็พิมพ์ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ต่อท้ายพี่ฟูอะไรก็ว่ากันไปนะจ๊ะกิจกรรมก็อันนี้ก็ฉลองครบ 5,000 ซับนะครับผมใครที่อยากได้เพชรหรืออยากได้รถมอไซค์นะฮะก็สามารถร่วมสนุกกันได้นะครับนะโอเคนะแล้วจำนวนกิจกรรมที่แจกไปนะครับผมใครที่มียศอยู่ด้านหลังคือมีมงกุฎอยู่ด้านหลังนะครับพี่จะสุ่มมา2คนนะครับสุ่มมา2คนจะได้รับเพชร310เพชร แล้วก็มอไซค์คนละคัน2คนนะส่วนใครที่ไม่ได้สมัครสมาชิกก็จะสุ่มมาคนนึงนะครับผมเป็นน้องๆคนดูทั่วไปที่ <laughs> ไม่มีงบประมาณที่จะสมัครสมาชิกช่องแต่พี่จะสุ่มมาอีกคนหนึ่งเป็น3คนโอเคไหมก็อย่าลืมร่วมสนุกกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแล้วใครชอบกิจกรรมแบบนี้ก็อย่าลืมสนับสนุนกันไปด้วยยาวๆนะครับ อ่ะ
Get too close, and you might get burned.
เดี๋ยวเอาไว้มา ลุ้นกันว่า EP ต่อไปใครจะเป็นคนได้เพชรแล้วก็ได้รถไปนะครับเอาไว้เจอกัน EP นี้ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ไป